ที่พ่อเคยพูดว่าถ้าตายเช้าอยากให้เผาเย็น ตายเย็นเผาเช้าวันรุ่งขึ้น พ่อมีเหตุผลยังไงคะ อยากจะรู้อะค่ะ
เหตุผลก็คือ ในสมัยพุทธกาลเนี่ย พระเชตวันหรือพระเวฬุวันเนี่ย ไม่ใช่เป็นที่เผาศพนะ เป็นที่แสดงธรรมฟังธรรม แล้วบรรลุเป็นพระอริยบุคคล แต่เดี๋ยวนี้เพี้ยนไปหมด ใช่ไหมสมัยโบราณเนี่ยบางทีเขาก็ตายเช้าเอาเอาไปที่ป่าช้า คือในในป่านะ แล้วก็เอาผ้า อะไรห่อศพนะเขาห่อศพแล้วพระท่านก็ไปชักมาเขาเรียกชักผ้าบังสุกุลใช่ไหมแล้วสมัยนี้ในประเทศอินเดียโบอินเดียสมัยนี้นะ คนตั้งเท่าไหร่ เป็นร้อยล้านนะชาวอินเดียเขาก็มีกฎหมายตายเช้าเผาเย็น เพราะฉะนั้น แล้วกิจของสงฆ์นะพุทธเจ้าตรัสตรัส มีสองอย่างเท่านั้น คือหนึ่ง คันธธุระ สอง วิปัสสนาธุระเท่านั้นนะ คันธธุระก็ศึกษาพระไตรปิฎกให้เข้าใจ ทั้งพระวินัยและพระธรรมแล้วก็เจริญสติปัฏฐานให้มากให้ยิ่ง แล้วสมัยนี้มันไม่เป็นตามนั้นน่ะ แล้วเวลาเวลาบางคนตายอย่างพ่อพ่อเทียมตายอะนะ ก็ไปติดต่อวัด อ่า สวดสามคืนแล้วเผานี่เอาเท่าไหร่ บอกว่าสามหมื่นห้า แล้วเวลาหมาตายตัวเอาไปเผาที่วัดอ่ะ สามพัน เป็นการเงินแพงทีนี้ถ้าเรามี เศรษฐีใจบุญเนี่ยจัดพื้นที่เป็นหย่อมป่าใช่ไหมแล้วก็จัดเนี่ยมีเครื่องดูดฟันเอาผ้าห่อห่อห่อไม่ต้องใส่โลงแพงเอาไปถึงก็วางบนกิ่งไม้ใบหญ้าแล้วก็จุดไฟเผา เนี่ยจบแล้วก็พ่อตาของพ่อนะเขาก็ใช้วิธีเผาแบบเนี้ยแต่เผาบนเชิงตะกอนอันนี้ความคิดของพ่อนี่ไม่ต้องมีเชิงตะกอนยังหรูไปเลยแล้วเรามีประดับไฟกระพริบกระพับกระพริบกระพับเนี่ย คนมันก็ไม่สะดุ้งกลัวต่อความตายแต่เราเผาให้เห็นเลยโอ้โหไม่อย่างนี้นะไม่สะดุ้งกลัวก็เจริญปิดสติปัฏฐานเพื่อหมดการเวียนว่ายตายเกิดแล้วไม่ต้องมาถูกเขาเผาบนกองฟอนอย่างนี้